สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วครับเต้ LOFT Modify นะครับวันนี้ก็ พิเศษนะฮะก่อนที่จะเจอกับรถผมก็เอามาคันนี้ให้ชมก่อนนะครับคันนี้เป็น Ranger อีกแล้วนะครับเป็นชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Body Kit ก็ Perfect นะฮะจบไปแล้วกับสไตล์ สอง นิ้ว แล้วก็ล้อเป็นเขาเรียก Oversize นะครับล้อเป็น ยี่สิบสี่ นะฮะล้อขนาด ยี่สิบสี่คูณสิบสี่ Offset ลบเจ็ดสิบหก นี่ถือว่าสุดๆแล้วนี่ถือว่าโหดสุดๆนะครับแล้วก็ยางใส่ สามสิบห้า เพราะว่าคันนี้ยกแค่ สอง นิ้วนะครับก็รายละเอียดคร่าวๆนะฮะ คันนี้เป็น Ford Ranger สองพันสิบหก นะครับเป็นตัว สามจุดสอง ขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับอันตัว สามจุดสอง นะฮะซึ่งเป็นตัวท็อปเลยนะครับกับสี สีบอลนะฮะสีบอลสีเทาสีเงินอะไรประมาณนี้ครับก็สีราวๆประมาณนี้นะครับก็เหมือนเดิมปรับเปลี่ยนเป็น เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Body Kit รอบคันรายละเอียดก็อย่างทุกคลิปที่บอกไปนะครับนะฮะ มีอะไรบ้างด้านหน้าก็มีชุดหน้าหมดทั้งชุดเลยนะครับด้านหน้าฝากระโปรงกระจังนะครับแล้วก็ชายล่างกันชนหน้านี่ฮะแล้วก็ไฟหน้าแล้วก็ชุดแก้มหน้านะครับนะส่วนด้านหลังนะฮะด้านหลังก็มีชุดครอบท้ายนะครับแล้วก็ไฟท้ายนะฮะก็ รอบคันเป็น เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ประมาณนี้ นะฮะคันนี้เป็นไฟหน้า ยู เอส เอ นำเข้านะฮะแล้วก็มา Custom by F Sport เหมือนเดิมครับนะฮะ detail ด้านในก็อย่างที่บอกนะครับ ไม่มีอะไรคล้ายคลึงกับชุด หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเลยครับชุดนี้นะครับจะไปจบอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับไฟหน้าที่เป็น item พิเศษด้านหน้าประมาณนี้ครับ detail ก็มีด้านในเราเปลี่ยนโคมโปรเจคเตอร์จากขับซ้ายนะครับให้เป็นขับขวาแล้วก็มีโลโก้นะฮะเป็น ที จี เอ็น Hyper Sport นะฮะแล้วก็ Daytime ต่างๆนะฮะก็อยู่ในชุดโคมเรียบร้อยหมดนะครับ ด้านหน้าประมาณนี้ฮะ ชุดเต็ม สวยงามนะครับสวยงามสวยงามชุดใหญ่ทำดูอลังการสกู๊ปเหมือนเดิมฮะสกู๊ปก็ เจาะจริงใช้งานจริงใช้งานได้ปกติครับนะ นะใช้งานได้ปกติเจาะจริงใช้งานได้นะฮะ ชุดช่วงล่างคันนี้นะครับเป็น Fox นะฮะ สองจุดศูนย์ หน้าหลังยกสองนิ้วนะครับ Fox สองจุดศูนย์ หน้าหลังยกสองนิ้วแล้วก็ใส่ปีกนกนะครับปรับองศาของ Option โฟร์ Wheel Drive นะครับด้านหน้าด้านหลังใส่ก้อนรอง สองจุดสอง นิ้วนะครับพร้อมสันแรงนะช่วงล่างเป็นแบบนั้นครับโช้ค Fox สุดยอดนะฮะยี่ห้อนี้ก็ต่อไปเป็นชุดล้อนะครับล้อยางนะฮะล้อยางอย่างที่บอกคือสเปคขอบ ยี่สิบสี่คูณสิบสี่ offset ลบเจ็ดสิบหกนะครับ ยางเป็น สามสิบห้านะฮะคูณ สิบสามจุดห้า อาร์ ยี่สิบสี่ นะยางไซส์นี้เป็น เอ็ม ที นะครับยางไซส์นี้เป็น เอ็ม ที ก็ล้อเป็น เอ่อ off ลึกนะฮะสไตล์นี้ต้อง off ลึกนะครับลบสี่สิบสี่คือเสมอ body นะครับลบเจ็ดสิบหกก็จะยื่นออกไปนอกตัวรถประมาณหนึ่งนิ้วนะฮะส่วน <laughs> ใครที่ มีปัญหานะครับกับเรื่อง ล้อยื่นก็ลดนะฮะขนาดไปใช้เป็นลบสี่สิบสี่นะครับส่วนใครที่ชอบแบบขับเอาไว้ขับเล่นนิดๆหน่อยๆก็ใช้ได้ครับใช้งานได้ปกตินะฮะ นะครับ ด้านหน้าประมาณนี้นะครับมาที่เห็นจุดสำคัญเลย นะครับโดดเด่นที่สุดตอนนี้ครับนะคันนี้ รีวิวหน่อยฮะเป็นกระจกนะฮะ Clear View Throw Mirror นะครับ Clear View Throw Mirror ตัวนี้กระจกใหญ่ตรงรุ่นนะครับกระจกตรงรุ่นนะฮะใส่กับ Ford Ranger ได้เลยนะฮะบานใหญ่มากนะครับใส่กับรถที่ มี trolley มีหัวลากมีตู้นอนนะฮะใช้งานได้ดีนะครับ พิเศษอะไรนะครับตัวนี้สไลด์นะครับสไลด์ได้นี่ฮะยื่นออกมาได้อีกโอ้เอาเรื่องครับนะใช้งานนะฮะก็สไลด์กลับได้ครับแล้วก็ สไลด์ออกนะฮะส่วนพับได้ไหมพับไฟฟ้าไม่ได้ครับต้องใช้ดันเอา นี่ฮะ ก็ไม่ได้ลำบากอะไรมากมายนะครับใช้งานได้ นี่ฮะ แล้วก็การปรับตัวเลนก็ใช้งานที่ ปุ่มในรถได้เลยนะครับนะฮะปรับได้ปกติอ่าเรียบร้อยส่วนคันนี้บันไดไฟฟ้านะครับบันไดไฟฟ้าก็ลูกค้า ติดตั้งมาเรียบร้อยละผมไม่ทราบยี่ห้อเหมือนกันนะครับแต่ก็นี่ฮะใช้งานได้ปกติขึ้นลงนะครับบันไดไฟฟ้า ส่วนใครที่สนใจบันไดไฟฟ้านะครับที่ร้านนะฮะทำตัวเป็นตัวแทนใหม่ของ e-board นะครับก็อีกเจ้าหนึ่งนะครับใช้งานได้ครับคอนเซปต์ก็ใกล้เคียงกันแบบนี้แหละนะฮะนี่ฮะบันไดไฟฟ้าขึ้นลงง่ายปกติ โอเค ด้านหลัง นะครับ ด้านหลังมีอะไรบ้างก็นี่ฮะชุดครอบ ชิ้นใหญ่ทั้งชิ้นนะฮะส่วนกระบะอยู่ที่เดิมนะครับไม่ได้ตัดต่อไม่ได้ผ่าอะไรทั้งสิ้นครับนะครอบไปเป็น cover เป็นชิ้นใหญ่นะครับใส่เข้าไปคิ้วล้อนะครับอย่างที่บอกหน้าหลังสามารถ ทำสีตัวรถหรือจะทำสีตัดดำด้านแบบนี้ก็ได้ครับเพราะว่าเป็นชิ้นแยกนะฮะเป็นชิ้นแยกมีชิ้นเล็กอยู่ด้านในอีกอีกหนึ่งชิ้น ล้อโอเคครับ detail ประมาณเดิมครับนะฮะล้อก็ยี่สิบสี่คูณสิบสี่ offset ลบเจ็ดสิบหก นะครับ Hostile นะ โอเค ต่อไปคือไฟท้ายละที่ผมบอกคือพิเศษก็คือไฟท้ายเดี๋ยวลงมาด้านล่างกันครับ นะไฟท้ายนะครับไฟท้ายเป็น วีแลน นะครับตัวนี้เป็น แอล อี ดี นะฮะหรือจะ ยู โอ อี แล้วแต่แล้วแต่ศัพท์จะเรียกครับตัวนี้เป็นยี่ห้อ วีแลน นะครับเป็น แอล อี ดี มีครบนะไฟเลี้ยวนะครับไฟเบรกไฟหรี่สวยงามนะครับนะสวยงามก็ ในคลิปอาจจะมีตอนถ่ายตอนเป็น รอดูแล้วกันครับว่ามันเป็นการทำงานมันยังไงแต่ว่าตอนตอนนี้คือไม่ได้เปิดไฟให้ <laughs> นะครับประมาณนี้ครับไฟท้ายนะครับตรงรุ่นใส่ได้เลยครับใส่กับชุด ครอบท้ายซึ่งเป็น cover ด้านข้างนี้ตรงรุ่นเป๊ะๆครับดู detail ต่างๆช่องแก็บช่องอะไร เป๊ะทุกอย่างครับงานนะฮะ ก็ <coughs> กันชนท้ายนะครับกันชนท้ายก็เหมือนอย่างเช่นเคยนะครับกันชนท้ายหลังจากที่เราจัดในชุดที่แบบว่าเต็มๆกันไปหมดละนะครับราคาแบบจัดเต็มกัน เอามา save กันชนท้าย <laughs> กันชนท้ายใช้ save cost ได้ดีเลยครับใช้งานได้ดีตัดพับนะฮะเลเซอร์ต่างๆครับงานของ จี ดี ดี Thailand นะครับนะฮะชนท้ายพร้อมไฟถอย เจ็ดพันเก้าร้อย บาทถูกมากนะครับนะใช้งานได้สวยงาม ชุดนี้เป็นข้อฝาท้ายนะครับงานของ ที ซี เอ็น Hyper Sport ครับนะ detail หลักๆคือนะครับเราต้องการให้ฝาท้าย นะครับ ออกมาเสมอกับครอบนะชุดครอบที่เราทำเข้าไปนะครับออกมาให้มันเสมอกันเป็น body ตัวเดียวกันนะครับก็เลยได้ detail แบบนี้ส่วนโลโก้นะครับใช้ของเดิมกล้องอยู่ที่เดิมนะฮะกล้องจะเห็นอยู่ที่เดิมเห็นไหมนะครับใช้งานได้ปกตินะฮะไม่ต้องห่วงเราไม่ได้ถอดไม่ได้โมอะไรต่างๆครับชุดนี้ติดตั้งง่ายนะ สาม เอ็ม แปะเข้าไปนะฮะแค่นั้นเองเปิดปิดได้ปกติเห็นไหมฮะ เนี่ยฮะ ตัวนี้เป็นลิ้นนะครับลิ้นอยากได้สีตัวรถอยากได้สีดำด้านบอกได้เลยครับนะฮะ ก็คร่าวๆด้านหลังประมาณนี้นะครับ ส่วนเรื่อง detail ต่างๆนะครับก็ ติดต่อโดยตรงได้เลยครับนะฮะเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สอง เก้า ครับนะฮะอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สอง เก้า ครับผมเต้ LOFT Modify นะครับนะฮะยินดีนะครับแล้วก็เดี๋ยวรอให้รายละเอียดลึกๆกับทุกท่านนะครับโทรเข้ามากันได้เลยนะครับแล้วก็ฝากติดตามช่องนี้ด้วยฮะช่องนี้เป็นช่อง LOFT Modify นะครับฝากกด Subscribe แล้วก็ฝากกดแชร์นะครับกดไลค์แชร์ไปที่เฟซด้วยนะนะครับเพื่อนๆนะฮะให้ต่างชาติเขาได้รู้ว่านี่แหละฮะช่างไทยสุดยอดขนาดไหนนะครับโอเคนะฮะคลิปนี้ ฝากอีกหนึ่งงานนะครับอีกหนึ่งคันแล้วก็อีกหนึ่ง full คลิปวิดีโอนะครับนะฮะกับทีมงานพวกเรานะครับ LOFT Modify นะครับวันนี้ผมเต้ LOFT Modify ครับนะฮะต้องลาละนะครับวันนี้สวัสดีครับผม